จากฟาร์มองุ่นออร์แกนิก สู่ไวน์แดงคุณภาพสูง สารสกัดจากเปลือกองุ่น เมล็ดองุ่น มัลเบอรี่ และผงไวน์แดง ที่อุดมด้วย resveratrol สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของอนุมูลอิสระ ช่วยให้เซลล์แข็งแรง และทนทานต่อความเครียดจากสภาวะต่างๆ จากการศึกษาพบว่า สาร resveratrol ช่วยต้านการอักเสบจากภายในเซลล์ได้เป็นอย่างดี ช่วยเพิ่มการสังเคราะห์ไนตริกออกไซด์ ซึ่งช่วยให้ความดันโลหิตลดลง ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้หลอดเลือดและหัวใจทำงานได้ดียิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงจากภาวะความดันโลหิตสูง resveratrol ยังช่วยชะลอวัย และชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ กระตุ้นกระบวนการออโตฟาจี เพื่อกำจัดของเสียในเซลล์ และเสริมการทำงานของไมโตคอนเดรีย นักวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้พัฒนาสูตรและค้นพบว่า resveratrol ไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์หลอดเลือด มีฤทธิ์กระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ โดยส่วนผสมหลักคือสารสกัดจากเปลือกองุ่น เมล็ดองุ่น และมัลเบอรี่ ผสมผสานกับน้ำมันงา ที่ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี เพื่อเพิ่มการดูดซึมสูงสุด RESTROL สุดยอดแห่งนวัตกรรมชะลอวัย และส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด RESTROL ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีทั้งภายในและภายนอก เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข